ผมจะรีวิวค่าไม้ตายเกี่ยวเกี่ยวกับตัวละครคาตาคุรินะครับ ไปไปดูกันเลยครับ โคตรแห้งเลย
ยังบ่เช็กเลยตอนแรกตอนเที่ยงอะกูคิดอยู่ว่ากูเบื่อก๋วยเตี๋ยวอีกที่นี่กูคิดว่าเอาไปนั่นออกเงินคนละเครื่องซื้อบ้าบอ
เน็ต อืม
มันมีเงิน
เน็ตมันหลุดไหม
มันก็บ่ว่าไง
เน็ตมันน่าจะหลุด
วิทยุ วิทยุมันก็บ่ออกมา
เน็ตเน็ตยูทูหลุดไปเลยในบ้านห้องตอนตอน ตอนเช้าแบบแห้งโคตรแห้งเลย ผมต้องอดหลับอดนอนเรียนเลยทีเดียว
มันบ่มีคนใช้ตอนเช้านะคนมันนอนกันเบิด แต่ตื่นมาเฮ็ดงานแต่กลางคืนคนมันโทร
เอ่อทีมแรกครับเก้าหมื่นสามพัน ทีมเราเก้าหมื่นสามพันทีมเขาครับ แปดหมื่นสามพันครับ แต่มีผมแดงอยู่ครับ หน้าที่ของเราเป็นหน้าที่ป้องกันนะครับ เราต้องไปธงกลางครับ แต่ว่า ไม่มีคนไป skill สองคือม้วนตัวไปแล้วก็ทุบครับ ปัง นี่ชกรัวครับชกรัวรัว ดึงธงครับ เรามีหน้าที่ป้องกันครับ เราอยู่รอบๆนี้ก็พอ
จำบ้านร้านได้เลย
ในหน้าหน้าโรงเรียน
เขายังขายอยู่
ใครใคร ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วครับ
ที่ยังไง
ยังยัง
เสียงบ่เข้า
กีสองเข้าดิ
โอ้โห
ทุบครับทุบ
เงียบหลายเลย
ดึงเลยครับ
คนก็ได้ยินเราเว้าได้บัดนี้
เอ้ยทีมเรานี่หว่า เราต้องไปหาไก่ครับเพื่อเพิ่มเลือด โอเด้ง ชกว่าวครับชกว่าว อ้าว skill สองไปครับ โอ้โดนปาดตายครับ
ยังของแม่ จะบอกอีหยังก่อน
ฮะ
กระทะกระทะจะบอกอีหยัง
ว่าจะไปกินหมูกระทะ
ไม่ใส่
นี่ดิ ไปปะล่ะ
พวกคอยกินแล้วแม่นี่โอ้ย มันบอกงานกินเขาแล้ว
เอาไปปะ โอ้ยปลูกข้าวโพดเป็นขึ้นได้เนาะเขียว
อ๋อ
เยอะโดนอะไรวะครับ
ข่อยปลูกอยู่ต้นที่ยายปลูกกันนะ ต้นไหน โอ้พวกเจ้าปลูกกันมาเนี่ย แต่เบิ่งฟักทองเขาเด้อ เขาเอาหน้ามันเป็นไง
อุ้ยน่าจะกินเมื่อไปน่ะ ฮะ
สกิลไปครับ ทุบ ชกครับ ชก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  อ้าว ตาย กาก <laughs> กากจริงๆเลยคาตาคุริเนี่ย เรามารีวิวให้อะไรให้คนดูเนี่ย